มาทางนี้ นะคะถ้าออกกำลังกายเอวบาง เอวน้อยเอวบาง ท่านี้เลยค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10 เขม่าเขาเรียกเขม่าบ่ท้อง เขาเรียกว่าเวลาที่เราออกค่ะ เราก็ เขาเรียกอะไร ขยับท้องเข้าไปเราเรียกอะไร เขม่าท้องบอก แวบท้องเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะได้ผลมากขึ้นนะ โอเค ได้โอเคไหม ประมาณนั้นนะคะ แค่ท่าเดียวก็อยู่หมัดแล้วเนี่ย พัก ไงเห็นไหม เราขยับแค่จะพูดให้ฟังว่า เขม่า <laughs> หดท้องนะคะเพื่อเวลาเขาใส่ชุดสวยใช่ไหมเวลาเรากินอิ่มอะค่ะ มันก็จะออกมา เวลาที่เรา ออกกำลังกายในท่าที่แบบว่าอยากให้หน้าท้องแบน เราต้อง ขมิบไม่ใช่ขมิบขยับ ขมิบก็ดีต่อตัวเรานะคะแล้วขยับ ทำหน้าท้องให้แวบอะ แวบท้อง ทำไง แวบท้องอย่างเงี้ย ทำเป็นไหมคะ เนี่ย มันช่วยได้เวลาที่เราออกกำลังกายเข้าใจไหม เข้าใจที่เราหมายถึงไหมแล้วก็พูด แต่ต้องไปดู มีหลายโค้ชอันนี้โค้ชไทยรัฐสำหรับตัวไทยรัฐที่เป็นมานะ การที่เรา บริหารตรงนี้ค่ะ มันจะช่วยอะไรคะ ช่วยให้ท้องเราไม่ยื่น ประมาณนั้น เวลาที่เราบริหารเราก็ แวบท้องเราเข้าไป ทำให้ท้องเราบางๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประมาณนั้นนะ โอเค มันก็เรา เตะท่านี้ก็ได้นะนี่ท่าบริหารเอวมาค่ะมาค่ะ เตะไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เตะไปอย่างนี้ มันได้ขาด้วยนะ เฮ้ย ข้างนี้บ้าง ช้าๆก็ได้ ตำรวจไม่จับค่ะ ถ้าเราไม่แข็งแรงพอเราสามารถ ใช้ผับผนังค่ะ ใช้ผนังหรือว่าอะไร อันนี้ท่าเอวค่ะ ออกไป เล่นอยู่นี่ แนะนำ <laughs> ให้ ทำสลับไปมา ท้องต้อง ทำไงคะ หุบเข้าไว้ เพราะมันหุบแล้วเนี่ย มันจะไม่ตึงออกมาค่ะ รับรองได้ และที่สำคัญเราก็เกี่ยวกินเยอะด้วยนะคะ มันก็เกี่ยวกันด้วยนะคะ ถึงคุณจะออกกำลังกายเยอะมากแค่ไหน ถ้าคุณกินเยอะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไทยรัฐบางทีก็หนา มันเป็นบางเวลาค่ะ เพราะไทยรัฐมันอยู่ในขั้นวัย อย่าว่าวัยทองก็ว่าได้ แต่ไทยรัฐไม่มีอาการร้อนในอะไรเนาะ ร้อนในบอกเรียก วัยทองมันร้อนร้อนวับวับวึบวึบ น่าคุยกันไปด้วย ทำอย่างนี้ นี่ได้ทั้งแขน เดินแวบท้องนี่ก็ได้ ใส่ตูดไปใส่ตูดมา ก็ได้ค่ะ คุณได้ อยากได้เอวมาทางนี้ โค้ชไทยรัฐจะสอนให้ <laughs> บางท่าก็คิดเองนะคะ โอเค บางท่าไปดูเข้ามาก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ค่ะ เอาแบบที่ว่าเราทำแล้วมันได้ผล สิ่งที่สำคัญคือได้ผลนะคะ เอวนี่ได้ผลแต่ขาเนี่ยนะคะก็ยังได้ผลเนี่ย ขานี่ต้องท่าแบบว่า ท่านี้ได้ผล ขาไทยรัฐเข้าไปจริงๆนะคะ ปกติมันจะติดกันเนี่ย ท่านี้ง่ายๆเลย ยามโชยมา แล้วพาหัวใจ อัน ผู้ชาย ซ้ำผู้ชายเตะเข้าป่าไปพุ้นนะ อันนี้มันเป็นคำสอยเนาะ ไทยรัฐจะสอยต่อ ซ้ำผู้ชายเตะเข้าป่าไป คนบ่รู้เขาก็ไปเก็บออกมาคือเก่าหั่นล่ะค่ะ อย่าเตะไปก็บ่มีความหมาย <laughs> อันนี้ก็เอิ้นสอยนะคะเด้อ คนบ่รู้เขาก็ไปเอาเด้ รู้บ่ <laughs> อย่าฟ้าวเตะ <laughs> อย่าเอาแต่ใจนะ เขาไปแล้วสิให้นะ อันเห็น สายเอวแล้วก็หุบเลยนะคะ แล้วสามารถขมิบได้ ข้างล่างก็ขมิบได้นะ <laughs> มันเป็นการออกกำลังกาย บ่เป็นหยังดอก เขม่าท้อง เขาเอิ้นเขม่าท้องหมด แวบท้องเข้าไป ฮึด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  สายเข้าไป ภาษายืนอยู่สินี่ ก็ได้เหมือนนะนี่ค่ะเนี่ย ถ้าจะบอกให้นะ ถ้าเราชอบ เราสามารถที่ออกกำลังกายได้ทุกที่นะคะ นี่อยู่ที่บ้านเที่ยงคืนแล้ว เกือบ 11 โมง พรุ่งนี้ค่ะไม่ได้ไปทำงานค่ะแล้วหลายวันขอ เอาไปช่วง แต่ไม่ใช่ปัญหา ให้นอนไม่หลับ เพราะนอนเยอะ <laughs> วันที่ไม่ไปทำงานนะ โอเค เราจะได้ ยกสูงๆแล้วมันจะได้ท้องค่ะ เอาท่าที่แบบง่ายๆที่สุดที่เราจำได้เรา ไทยรัฐไม่ได้ดูวิดีโอตามนะเนี่ย เขามาโอ้ย แบบท้องเขาค่ะ เห็นปะ หายเข้าหายใจออกแบบธรรมดา โอเค โอ้ได้เหงื่อสิได้ไปอาบน้ำแล้วก็นอน ฮึด ฮึด ที่จริงอันออกกำลังกายมันออกได้ตลอดเวลาเลยนะคะไม่จำเป็นว่าต้องออกตอนค่ำตอนเช้าตอนเที่ยง คุณสามารถเดินก็คือการออกกำลังกาย หรือคุณวิ่ง ก็คือการออกกำลังกาย โอเคไหมคะ หรือคุณเดินสายเอวไปมา โดยไม่แคร์ใครอย่างเงี้ย เอวไม่แคล้วกันไปได้เหมือนเขาเพลงบ้านเนาะ ไม่แคล้วกันไปอะ ถ้าไม่ใช่คู่กันแล้วอยู่กันกี่ปีก็ไม่มีความหมาย <laughs> ถ้าถึงมันสิ้นสุด เหมือนกับนายที่เราพูดสมัยก่อนตอนที่เราจะมาแต่งงานกับเขาเนาะ พูดถึงแต่มาแต่งงานกับฝรั่ง นายคนหนึ่งพูดกับเราว่า เขาผูกเราไว้ถ้าวันไหนที่เราต้องหย่าขาดหรือว่าเลิกลากันไป เชือกมันถูกตัด ออกจากกัน แล้วก็เชื่อ <laughs> ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น มันถึงเวลามันจะอยู่กี่ปีก็ช่างเถอะถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้อคู่กันหรือเจอกันไม่กี่วันเราก็ได้กัน เพราะว่าตอนนั้นถ้าเรา เจอแฟน2 วันแล้วกลับไปทำงานใช่ไหมคะแล้วก็มีความสงสัย ว่าฉันอยากได้ผัวฝรั่งเนี่ยฉันจะได้ไหมเจอกัน2 วันเองประมาณนั้นนะ นายก็พูดแบบ เขาอาจจะพูดเล่นแต่ถ้าเป็นเชื่ออย่างเงี้ยก็บอกว่า ถ้าเป็นเนื้อคู่คบกันกี่วันก็ได้อย่างเงี้ยเธอก็จะได้ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ ก็ไม่ได้ ถ้าอยู่ตอนนี้ ถ้าสมมติว่า คุณมีเนื้อคู่ คุณก็ได้คุณอาจจะได้ ตอนนี้มาฟังแล้วอาจจะยังไม่ได้ตอน ฟังเสร็จไปอาจจะไปได้เนื้อคู่ที่เป็นชาวต่างชาติอย่างที่คุณชอบได้นะอะไรแบบนี้ โอเคค่ะ มาบริหารเอวนิดหน่อย <laughs> จากกันด้วยมันจะยาวค่ะ ผ่อนคลายแล้วก็จะสวัสดีสวยๆแล้วจากกันนะ ก็พูดนัวหัวมวลออกไปนะคะเนาะ สาวอวบนะ ถ้าเป็นคนซ่อนรูปนะใหญ่หมดนะเนี่ยเชื่อไหม เชื่อไหม <laughs> ไม่เชื่ออีก <laughs> ถ้าเป็นคนซ่อนรูปเวลาใส่เสื้อผ้าที่จริงฉันไม่ใช่คนที่ผอมนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่ ใส่เสื้อผ้าบาง แล้วมันซ่อนรูป แต่ไม่ใช่ว่าอวบอันแบบถ้ามีความเวลาถอดผ้าออก มันจะมีความอวบ เราจะเห็นตัวเราว่าเราไม่ใช่คนผอม เพราะขาเราเนี่ยเวลานอนกับผัว <laughs> เวลานอนกับผัวใกล้ๆผัวเอาไปใกล้ผัวเนี่ยผัวเอิ้นแอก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 เพิ่นหนักขาเขาอะนะคะเขาหนักขาใช่ไหม หมายถึงว่าจะกายขาผัวไป เขาหนัก เขาหายใจบ่ออก <laughs> ก็เลยเพราะว่ามักไก่เลยล่ะ <laughs> ไก่ขาแล้วนวดขาให้หน่อยพะนะ แบบประมาณนั้นนะคะเอาผัวเมียกันเนาะ แต่ตอนนี้นอนกลนซอกซอกเลยเห็นไหมการที่มีผัวแก่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ใครบอกว่าเออมีครั้งหนึ่งคนเคยพูดกับไทยรัฐเนาะพูดถึง อ๋อใส่เอวไปนะพูดถึงผัวแก่ อันออกกำลังกายใส่เอวหุบท้องไปด้วยนะคะมันจะยาวไหมเนี่ยยาวแน่นอน ไปบ้านเราค่ะ แล้วก็ พาเขาไป ทีนี้มันเป็นช่วงเลือกอะไรสักอย่างไม่ใช่เลือกตั้งเลือกอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ มีคนบ้านแหละเขาก็ไม่เคยนานแล้วเขาไม่เห็นไทยรัฐเนาะแล้วก็พาแฟนเขาไปเขาหาเสียงกันนะคะเป็นช่วงนั้น เอาช่วงหาเสียงก็แล้วกันก็จะมีหัวคะแนนใช่ไหมไปตามบ้านอย่างนั้นอย่างนี้เนาะแต่ก็คนหมู่บ้านแหละเขาก็เห็นไทยรัฐตบตรงมาเนาะเขาก็ทักไทยรัฐได้ว่า อัน โอ้ <laughs> มึงคืออัน ไปเอาเนื้อหยาบมาแทนสิเอาเนื้อหยาบ มึงก็ไปกินแล้วหยาบแท้เยอะประมาณนี้ถ้าเราจำได้นะพนัก แต่ถ้าไม่ได้เครียดนะเพราะว่าคุยกันแบบอันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะแบบว่า เพิ่นเอิ้นเขาแบบเป็นเด็กน้อยสิอยู่แล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็ อีหยังว่าหยาบ โอ้คือออกมือหลังตอนนี้เขาพ่นเว้าแล้วก็หยาบ เหนียวเขาคือว่าภาษาไทยแปลว่าเหนียวใช่ไหมคะก็คิดว่าโอ้เหนียวโอ้ เท่ามันก็กินแล้วหยาบแท้มันสินะเพิ่นว่า ไทยรัฐ <laughs> ไทยรัฐก็ว่าโอ๊ย <laughs> ประมาณนั้นล่ะ แต่ว่ามาอยู่กันความแตกต่างวัยนะคะวัยเขาเรียกเนาะ แตกต่างกัน มันก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันอะไรแบบเนี้ย ก็มีบ้าง มันก็จะมีดีและไม่ดีผสมกันไปอะ เราก็แล้วแต่รายบุคคลเนาะ แต่พูดถึงว่า ถ้าเราจะเลือกคนแก่ที่มีรวยๆมันก็ต้องบอกเลยว่า ต้องดูสภาพเราด้วยนะคะ <laughs> มหาเศรษฐีที่ไหนเราจะมาเอาเราใช่ไหมต้องนึกนะเวลาที่หาคู่หา อะไรเนี่ย ก็ต้องอย่าให้คนอื่นหลอกเราได้ ประมาณนั้นนะคะ เราต้องยืนอยู่ในความเป็นจริงแล้วก็ อย่าเขาเรียกอะไร ฝันได้แต่มโนได้หรือแต่ว่าเราให้อยู่ในความเป็นจริงให้มากที่สุดนะคะเราจะไม่ถูกหลอกไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนาะ ไอ้ที่ถูกหลอกไปแล้วก็ช่างมัน <laughs> เป็นประสบการณ์ชีวิต <laughs> โอเคไหมคะ โอเค เล่าถึงเรื่องผัวต่างวัยนี่แหละผัววัยรุ่นนี่แหละ ไปด้วยเนาะ แล้วก็มีคนทักเหมือนกันเวลาเดินไปมากับเขาเนี่ยอายไหมอย่างเงี้ย บางคนก็บอกว่า พอมาเดินด้วยกันอยู่ บ้านเขาเนี่ยเป็นบางคนนะ แต่สำหรับไทยรัฐเนี่ยก็ห่างกับแฟนก็เยอะอยู่ เมื่อวานนี้เพิ่งนับกันไปประมาณ20เนี่ยแหละมั้ง20ปี แต่ว่าอายไหมเวลาเดินไปด้วยกันก็ไม่อายนะคะเพราะว่า ก็เดินควงกันปกติบางทีก็เดินไปซื้อของแต่ก็เดินนำหน้าไปบ้างแต่ไม่อายก็ แค่ไม่อายนะแต่สำหรับคนบางอื่นถ้าไม่รู้แต่ว่าสำหรับ ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะผัวเรา จะหนุ่มจะอ่อนมันก็ ใช่ไหม ก็แล้วแต่บางคนค่ะ แล้วแต่คนๆไปเพราะว่า เดี๋ยวนี้ อายุไม่ได้สำคัญแล้ว เราจะแก่ตามเขานี่ <laughs> เอาไปเอามา ใช่ไหมคะเขาก็เกษียณแล้วเขาก็เห็นไหมอยู่บ้านสบายสบายเราออกไปทำงานแบบนี้ แต่ก็มีนะแบบว่า ผัวแก่ที่ให้อะไรแบบนี้ ก็คงจะมี แต่ไม่ใช่ได้รับก็แล้วกันนะคะโอเคไหม <laughs> แค่เขาไม่มาขูดเลือดขูดเนื้อเราก็โอเคแล้วใช่ไหม แต่บางอย่างเราก็จะช่วยอ่ะถ้าเขาไม่เอามันก็เป็นเรื่องของเขาเลย ไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าเรามีลูกเราก็ต้องจ่ายบ้างบางส่วนนะคะไม่จ่ายเลยก็คงจะไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ คงจะไม่ค่อยจะนั่น แต่นอกจากเขาไม่เอาก็อีกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย มาคุยเรื่องนี้ มาสวัสดีสวยๆก่อนจากกันไปออกกำลังกายวันนี้สวัสดีค่ะแล้วพบกับไทยรัฐใหม่นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ คุยกันนิดนึงจะตัดออกบางส่วนที่พูดมากไปหน่อยนะ <laughs> โอเคไหม ของไม่จริงมันจริงว่าสันบ่ไหว